สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ โอเคมาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าในเดือนนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้างใบแรกของพวกคุณได้เก้าถ้วย ห้าไม้เท้า แปดไม้เท้า Page of Swords Temperance สิบถ้วย Eight of Pentacles The Magician สามถ้วย แล้วก็ The World นะคะ ในเดือนนี้ของชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะ มันจะเป็นเดือนที่พวกคุณจะประสบความสำเร็จมากๆนะ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะ มาดูกันในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การงานในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่ผลงานของพวกคุณจะเป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ แต่ว่าอาจจะมีความวุ่นวายหรือว่าอาจจะต้องไปข้องเกี่ยวกับผู้คนหมู่มากสักนิดนึงนะ หรือว่าอาจจะต้องได้เข้าไปช่วยเหลือจัดการในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้นะคะ ระหว่างนี้ก็อย่าใช้อารมณ์แล้วก็อย่าหัวร้อนอย่าใจร้อน ถ้าเกิดจะต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยพยายามใช้เหตุผลให้มากๆนะคะ ในช่วงต้นเนี่ยดูว่ามันอาจจะมีความขรุขระหรือว่าอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาได้บ้าง แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีความราบรื่นมากขึ้นนะคะ มันจะมีความคล่องตัวมากขึ้นนะ แล้วก็ดูว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ มองว่าในเรื่องของการทำงานในเดือนนี้น่ะจะเป็นเดือนที่ดีมากๆนะคะ ใครที่กำลังรอคอยข่าวใดอยู่ จะได้รับข่าวดีนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่พวกคุณจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความมั่นคงนะ แล้วก็จะมีโอกาสดีๆที่ถูกหยิบยื่นมาให้กับพวกคุณได้ด้วยนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องดีๆอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นกับพวกคุณนะคะ ทำให้รู้สึกยินดีแล้วก็จะมีความสุขมากๆนะ โอเคมาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าในเรื่องของการทำงานมีอะไรที่ควรจะรู้เพิ่มอีกบ้าง ในเรื่องของการทำงานเนี่ย มันจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นในเบื้องต้นก่อนนะคะ แล้วมันอาจจะทำให้พวกคุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่าย หรือว่าอาจจะมีความคิดในเรื่องของการที่อยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือว่าอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้ มันตอบโจทย์กับตัวเองมากขึ้นนะคะ แต่ดูว่าต่อไปเนี่ยมันจะมีความราบรื่น จะมีความคล่องตัวมากขึ้นนะคะ พวกคุณจะสามารถรับมือแล้วก็จัดการกับมันได้ดีมากขึ้นนะ แต่ในเดือนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ แต่มันก็จะมีโอกาสใหม่ๆ มีทางเลือกใหม่ๆ เข้ามาให้กับพวกคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดติดขัดในเรื่องใดก็ตาม เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคิดเครียด ไม่ต้องกังวลกับมันมากจนเกินไปนักนะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งที่ดีมากกว่าไม่ดีนะคะ แล้วก็ พวกคุณจะค่อนข้างเป็นคนเก่งมากๆนะคะ ในเดือนนี้สติปัญญาดีไหวพริบดี สามารถที่จะคิดอ่านหาทางแก้หาทางออกไปได้ เสมอนะ โอเคมาดูกันต่อในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นจะต้องจ่ายด้วยนะ แต่พวกคุณก็จะสามารถหมุนเงินไปได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ จะสามารถปรับในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายให้มันมีความสมดุลกันมากขึ้นนะ ในบางคนเนี่ยอาจจะมีโชคลาภฟลุกๆ หรือว่าอาจจะมีลาภลอย โดยที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะ โดยรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของการเงินมันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอยู่นะคะ มันจะเกิดการปรับเปลี่ยนเกิดการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่มันดีมากขึ้นนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ติดขัดในเรื่องของการเงินเนี่ย มันจะสามารถหาทางแก้หาทางออกไปได้นะคะ หรือว่ามันอาจจะมีโชคลาภเข้ามาช่วยเหลือเราได้อย่างทันเวลานะ โอเคมาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ในเรื่องของการเงินมีอะไรที่ควรจะรู้เพิ่มอีกบ้าง ในเรื่องของการเงินเนี่ยสำหรับใครที่คิดในเรื่องของการที่จะลงทุนหรือว่านำเงินไปต่อยอดทำอะไรก็ตามแต่นะคะ ให้ คิดหา แผนการดีๆนะคะ ให้วางแผนให้ให้ดีๆนะ อย่าทำอะไรโดยที่ไม่มีแผนการรองรับนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มันอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่มาแบบปุบปับฉับพลันก็อาจจะมีเข้ามาได้นะคะ แล้วก็อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของยานพาหนะนะ ในเดือนนี้พวกคุณอาจจะต้องเสียเงินไปกับในเรื่องของการเดินทางหรือว่าในเรื่องของ รถ หรือว่ายานพาหนะใดๆก็ตามแต่ค่อนข้างเยอะนะ แต่มองว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะทำให้เราเห็นช่องทางเห็นโอกาสที่จะก้าวขึ้นไปสู่ความมั่นคง หรือว่าเกิดความมั่นคงทางด้านการเงินขึ้นได้นะ ในบางคนเนี่ยอาจจะหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำหรือว่าอาจจะมีโชคลาภเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันนะคะ โดยที่เราเองก็ไม่ทันตั้งตัวนะ มันจะมีโอกาสมีจังหวะดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามาโดยที่เราอาจจะไม่ทันตั้งตัวได้ด้วยนะ โดยรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยจะดีมากๆนะ ถึงแม้ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเยอะยังไงพวกคุณก็จะสามารถหมุนเงินไปได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ติดขัดเนี่ยดูว่าจะมีทางแก้ทางออกจะหาทางแก้ทางออกทันนะ โอเคมาดูกันในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพในเดือนนี้ให้ระมัดระวังความคิดเครียดวิตกกังวลนะคะ แล้วก็อย่ารับพลังงานลบเข้ามาเด็ดขาด ในเดือนนี้พยายามปรับสมดุลในเรื่องของอารมณ์ดีๆนะ อารมณ์จะค่อนข้างขึ้นลงได้ง่าย หรือว่าอาจจะหัวร้อนหรือว่าอารมณ์ร้อนเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ แล้วก็อยากให้หลีกเลี่ยงการประทะในทุกรูปแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดสิ่งดีๆขึ้นกับพวกคุณหลายอย่างนะคะ อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครเพื่อให้มันเป็นการฉุดดวงเรานะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะ โดยรวมแล้วเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ แล้วก็สำหรับภาพรวมในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่พวกคุณจะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่มันดีขึ้นที่มันมีความมั่นคงมากขึ้นนะ แล้วก็มันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ เป็นโอกาสที่ทำให้พวกคุณรู้สึกยินดี แล้วก็จะมีความสุขกับมันมากๆ ทำอะไรจะสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยสติปัญญาดีไหวพริบดี สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในทุกๆอย่างไปได้นะ